สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวลุงผ.Orจะพาพวกเรา ไปรู้จัก หญ้าชนิดหนึ่งนะ ซึ่งลุงผ.Orก็คุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ซึ่ง มีเป็นที่ ต้องการกันอยู่พักหนึ่งนะครับก็เรียกว่าหญ้ารีแพหญ้ารีแพนะหรือว่าภาษาดั้งเดิม นะครับ ก็คือ หญ้าอะไรนะฮียุ่นฮียุนฮียุ่นเนี่ยนะครับ นะฮียุ่นนะ ซึ่งเป็นสมุนไพรโบราณ แต่สมัยก่อนเนี่ย ยังไม่มีใคร ได้ ให้รู้จักกันแพร่หลายนะครับเอาละ เดี๋ยว มันอยู่ใกล้บ้านใกล้ตัวเดี๋ยวลุงผ.Orจะพาพวกเราไปรู้จักกันนะ ซึ่งในสวนยางมีเยอะแยะนะสวนปาล์มสวนยาง เอาเป็นว่าลุงผ.Orเรียกว่าหญ้าแยงบึ้งอะไรกันนะหญ้าโยนบึ้งแยงบึ้ง นะเอาส่วนของดอกมาก็แย่ลงไป ในรูบึ้งนะรูบึ้งแล้วก็ปั่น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 สมัยเด็กๆนะแล้วก็ดึงเอาไข่บึ้งออกมานะหญ้าแยงบึ้งหรือหญ้าดีแพร หรือหญ้ายุ่น นะซึ่ง เดี๋ยวมาว่ากันว่ามัน คนโบราณใช้ในการ ทำให้มดลูกเข้าอู่ รักษาสีอิดสีดวง รักษา แผลบวม ต่างๆนะครับ มาดูนะครับมาดู หญ้ารีแพ นะรีแพหญ้ายุ่นหรือหญ้าแยงบึ้ง ของลุงผ.Orนะครับลักษณะโดยธรรมชาตินะครับขึ้นโดยทั่วไปนะในป่า เบญจพรรณหรือป่า โปร่ง นะครับป่าโปร่ง ส่วนมากนี่จะค่อนข้างจะแรงนิดๆนะไม่มีน้ำมากเท่าไหร่ นะ ดูลักษณะ ของหญ้าประเภทนี้นะครับ หญ้าประเภทนี้เนี่ย เป็นพวกเดียว นะครับ เป็นพวกเดียวกับ ไม้ไผ่นะครับหญ้าประเภทนี้เนี่ยหรือว่าบรรพบุรุษนี่มันเป็นพวกเดียวกันก็ไม่รู้นะครับเป็นพวกเดียวกับไม้ไผ่ นะ ซึ่ง เป็นลักษณะของ ต้นนะครับดูมันจะเป็นข้อเป็นข้อเหมือนไม้ไผ่นะครับ เป็นข้อเหมือนไม้ไผ่นะครับลักษณะต้น ดูนะครับ เป็นข้อแล้วก็มีกาบหุ้มนะครับมีกาบหุ้ม ข้อมันไม้ไผ่มีกาบหุ้ม ซึ่ง แล้วก็เป็นทรงกลมด้วยลักษณะต้นเป็นทรงกลมด้วยนะครับเป็นทรงกลมด้วย มีความสูงทั้งหมดนี่นะ ตั้งแต่โคนนะตั้งแต่โคนเนี่ยนะครับตั้งแต่โคนนี้ จนถึงยอดนะดอกจนถึงยอดดอกเนี่ยนะครับยอดดอกเนี่ย นะครับ ก็ ประมาณ 30 ถึง 70 เซนนะครับ30 ถึง 70 เซนติเมตรนะครับ ทีนี้นะครับรอบต้นนี่จะถูกห่อหุ้มด้วยกาบเห็นไหมนะครับถูกห่อหุ้มด้วยกาบรอบต้นนะครับรอบต้นนี่จะห่อหุ้มด้วยกาบนะครับกาบสีเขียว อมม่วงแก่ๆนะครับ โดยต้นเนี่ยจะขึ้นเป็นกอนะเป็นกอแตกหน่อ นะแตกหน่อแยกออกมาได้นะครับเขาทำกันขายกันราคาแพงแรง นะครับที่เขาประกาศใส่กระถางขายกันต้นหญ้ารีแพร์ที่เขาปั่นกระแสกันโด่งดัง นะครับเดี๋ยวลุงผ.อ.จะมาบอกว่าการใช้ประโยชน์ใช้ทำอะไรใบมาดูใบนะครับใบนี่ เนื่องจากเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับใบจะขึ้นมาเป็นใบเดี่ยวๆนะครับแล้วก็ มีรูปเรียวนะครับเรียวคล้ายกับ หอกนะครับคล้ายกับหอก เห็นไหมครับคล้ายกับหอก แหลมๆนะครับรูปหอกนั่นเอง นะพบมากในพื้นที่ป่าทั่วไปแหละโดยเฉพาะพื้นที่สวนยางพารา นะครับ พื้นที่สวนปาล์มหรือพื้นที่สวน นะครับพื้นที่สวน ซึ่ง ดอกมาดูดอกนะครับ นี่จากต้นนะครับจากต้น นะฮะ จากต้นนี่นะครับ จากต้นนี่เราดูนะครับดอก ขึ้นมานะครับ ดอกขึ้นมานี่ นะครับ ขึ้นก้านเดียวขึ้นมาจากลำต้นนะครับก้านเดียวจากลำต้นขึ้นมา เสร็จแล้วนี่ มันจะ ออกก้าน นะออกก้านดอกมาหลายก้านเห็นไหมครับ ออกก้านดอกมาหลายก้านนะแต่ละก้านดอก ก้านดอกแรกขึ้นมาจากต้นแต่แล้วออกก้านดอกหลายก้านในแต่ละก้านเนี่ยยังมี ก้านแขนงออกมาเป็นดอกนะครับออกมาเป็นดอก นี่ดูนะครับ ออกมาเป็นดอกอีกนะนี่คือก้านแขนงนะครับนี่คือก้านแขนง ออกมาในก้านแขนงนี้แหละจะมีมันมีเม็ดนะครับทีนี้เม็ดเมล็ดหรือเม็ดเนี่ยนะครับเมล็ดของหญ้ารีแพรหรือหญ้าฮียุ่นเนี่ยหรือหญ้าแยงบึ้งของลุงผ.อ.เนี่ย นะครับอย่าคล้ายๆกับเมล็ดข้าวหรือหญ้าทั่วไป นะครับหรือหญ้าทั่วไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลามันสุกนะครับนี่มันแก่หรืออ่อนเนี่ย มันจะเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวแต่ถ้าเวลาสุกเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองหรือสีน้ำตาลนะครับนี่ใกล้สุกแล้วนะครับนี่ใกล้สุกแล้ว สีเหลืองหรือสีน้ำตาล นะครับเวลาเดินเนี่ยมันติดเสื้อผ้าดีนักหนาในสวนนะครับเวลาลุงผ.อ.เดินผ่าน นะครับเดินผ่านเนี่ย มันติดดีนักหนานะครับ นะ ซึ่ง มีเยอะแยะนะครับ มีเยอะแยะ ซึ่ง หาดูได้ไม่ยากนะครับในแถวชนบท นะในแถวภาคใต้ที่ลุงผอ.อยู่นะครับ เป็นพวกเดียวกับไม้ไผ่นะครับหญ้าพวกนี้ นะ เป็นพวกเดียวไม้ไผ่ เพราะฉะนั้น มันจะมีสารซิลิก้านะสูง นะ โดยมีโดยตามธรรมชาติเลยนะซึ่งสารซิลิก้าเนี่ยที่มีในต้นไม้หรือมีในพืชเนี่ย เป็นสารตั้งต้นของสารคอลลาเจนนะ คอลลาเจน หลายคนก็รู้จักแล้วคอลลาเจนคืออะไรนะครับสารคอลลาเจนก็คือสารชะลอ ความแก่นั่นเองนะครับเคยมีคอลลาเจนสูงหรือมีน้ำในข้อในร่างกายสูงนี่ นะครับ จะทำให้ หน้าตาผิวพรรณในเปล่งปลั่งนะอ่อนกว่าวัยนะอ่อนกว่าวัยถ้าเคยขาด สารคอลลาเจนเนี่ยนะครับหรือขาดน้ำมันไขข้อเนี่ยจะทำให้แก่กว่าวัยเหมือนกันกลับกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีประโยชน์อยู่บ้างอยู่นะครับบ้างอยู่ทีนี้การใช้ประโยชน์นะครับ การใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับ เขาเอามาใช้ในการ ผู้หญิงนะลด เขาเรียกว่าทำรีแพร์นะทำรีแพร์ให้กระชับอะไรก็แล้วแต่นะ เขานิยมเอามาใช้กันตั้งแต่สมัยโบราณนะเวลาคลอดลูกคลอดอะไรแล้วก็ ใช้ ตากแห้งเอาใส่ในไฟ แล้วก็เอาเก้าอี้เจาะรูนั่งรมนะ นั่งรมวันละ 5 ถึง 10 นาทีนะครับ2 ถึง 10 วัน นะให้มดลูกเข้าอูแล้วก็ ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยนะแล้วก็กระชับด้วยว่าอวัยวะกระชับด้วยที่หย่อนยานก็ว่างั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังเอามาต้มนะครับ เอามาต้ม เอารมไอนะเอาไอนะรม นะเพื่อรักษาพวกบวมต่างๆนะครับ โรคริดสีดวงทวารอะไรนี่รมนะครับรมริดสีดวงก็เกิดจากการ ห่อเลือดบวมเหมือนกัน นะครับเขาก็ใช้กันอยู่ นอกจากนี้ว่ากันว่ายอดนะครับยอดอ่อนยังเอามาลวกจิ้มน้ำพริกกินเป็นสมุนไพรได้เหมือนกันนะ แต่ที่ลุงผอ.ใช้อยู่ตั้งแต่เด็กๆประโยชน์เพราะประโยชน์นี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ก็คือ เอาส่วน ดอกนะครับนี่ส่วนดอกเนี้ยนะครับ เอา นี่ออกนะครับ เอา ก้านดอกออกให้เหลือแต่ นี่เหลือแต่ลักษณะนี้นะครับเหลือแต่ก้านเดียวเอาแย่เข้าไปในรูบึ้งนะครับ เพื่อปั่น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 แล้วก็ ไข่ของบึ้ง ที่เคยอยู่ในรูนั่นแหละมันติดขึ้นมาแล้วก็เอาออกมากิน มันอร่อยโดยไม่รู้ว่าบาปกรรมแล้วก็เป็นการทำลายระบบนิเวศด้วยเพราะว่าไข่บึ้งออกมาแต่ละ เป็นร้อยๆฟองนี่ลุงว่าเอากินเกลี้ยงกับพวกนะครับทำให้ บึ้งนี่ลดจำนวนลงนะครับลดจำนวนลง เพราะฉะนั้นบ้านลุงผอ.เรียกหญ้าแยงบึ้งนะครับ คนอื่นไม่รู้แต่ลุงผอ.เรียกหญ้าแยงบึ้งกับพวกนะ สิ่งที่ควรระมัดระวังถ้าเรามาใช้อย่างที่ลุงผอ.ว่าเนี่ยนะครับสิ่งที่ควรระมัดระวังอย่างสูงก็คือ เวลาเรารมควันนะครับรมแล้วมันจะมีควัน นะครับมีควันขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังด้วยนะครับ อย่าให้ควันเข้าไปในร่างกายมากเกินไปเดี๋ยวจะเป็นโรคปอดโรคอะไรเข้าไปอีกนะครับเพราะเราต้องการคือเราต้องการรมเพื่อกระชับ เพื่อรักษา การปวดบวมอาการบวมนะของกล้ามเนื้อของพวกนี้แล้วก็ให้ผิวนี่เปล่งปลั่ง นะเขาบอกว่า แต่ว่าผลงานวิจัยนี่ยังไม่แน่ใจว่าจะออกมาสักแค่ไหนนะครับแต่ว่าคนโบราณเขาใช้มานานแล้วนะใช้มานานแล้วเพื่อรักษาตรงนี้ นะครับทำให้คนที่ใช้ตัวนี้นะอ่อนกว่าวัยนะอ่อนกว่าวัยเพราะว่า มันมี สารที่ลุงผอ.เคยเกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแต่แรกแล้ว ซึ่ง นอกจากนี้บางคนนะ ที่ลุงผอ.รับทราบมานี่ก็ยังเอาไปต้มสดแทนน้ำชาก็ยังมีนะครับ ถือว่ากินได้นะครับไม่มีพิษไม่มีภัยหญ้าพวกนี้นะหญ้าแยงบึ้ง <laughs> ที่ลุงผอ.เรียกนะจริงๆแล้วก็ตั้งชื่อหญ้ารีแพร์ เขาทำขายกันหลายตังค์นะครับ ก็คิดว่าก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะ สมุนไพรใกล้ตัวนะในสวนยางพาราในสวนปาล์มในสวนทุเรียนอะไร โดยเฉพาะพื้นที่ที่ไม่ค่อยจะพ่นยาฆ่าหญ้านะ มันจะมีเยอะนะครับจะมีเยอะ ลุงผอ.เรียกหญ้าแยงบึ้งนะชื่อเป็นทางการก็คือหญ้ารีแพร์หรือหญ้าฮียุ่นนะฮียุ่น ซึ่งเป็นพวกเดียวกับไม้ไผ่มีซิลิก้าสูงโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดี โชคดีและโชคดีกันทุกคน